นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเคยนำรถยนต์กันกระสุนประจำตำแหน่งไปใช้ในการลงคะแนนเลือกตั้งซึ่งอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายหากมีผู้ร้องนะคะไปร้องต่อกกต.ขณะที่รองโฆษกรัฐบาลก็ให้นายสุเทพเทือกสุบรรณออกมาชี้แจงว่ายังมีใครที่นำรถยนต์กันกระสุนไปใช้อยู่ในขณะนี้บ้างค่ะ หลังนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับการใช้รถแลนด์โรเวอร์กันกระสุนเลขทะเบียนชกเชยออ่างห้าเก้าเก้าเก้าที่ใช้มาตั้งแต่ตอนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อพ้นจากตำแหน่งแล้วกลับไม่ยอมคืนรถดังกล่าวโดยนายพร้อมพงษ์ได้ทำหนังสือสอบถามไปยังพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วเนื่องจากรถล็อตดังกล่าวอยู่ในความดูแลของศูนย์รักษาความปลอดภัยหรือสรพ.ที่ขึ้นตรงกับกองบัญชาการกองทัพไทยและกระทรวงกลาโหมด้านนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารถแลนด์โรเวอร์กันกระสุนจัดซื้อมาใช้ในงานประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนจำนวน ยี่สิบ คัน คันละ สิบหก ล้านบาทโดยสรพ.เป็นผู้ดูแลและได้ส่งมอบรถรุ่นดังกล่าวมาที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้ว สิบ คันที่เหลืออีก สิบ คันบางส่วนอยู่กับผู้นำเหล่าทัพที่มีสิทธิ์อันชอบธรรมจะใช้และอีกส่วนหนึ่งอยู่กับคนในรัฐบาลชุดที่แล้วจึงขอถามไปยังนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้ดูแลชุดดังกล่าวในขณะนั้นว่ามีใครแอบใช้รถยนต์รุ่นนี้ไปใช้บ้างแล้วและหลังพ้นตำแหน่งไปแล้วทำเรื่องส่งคืนรถหรือยัง นายอนุสรณ์ยังกล่าวเตือนสสของพรรคประชาธิปัตย์ที่พ้นจากตำแหน่งในรัฐบาลแต่ยังไม่ยอมคืนรถให้กับทางราชการสำหรับนายอภิสิทธิ์นั้นได้เบิกรถนะคะไปใช้รถประจำตำแหน่งของผู้นำฝ่ายค้านด้วยอีกหนึ่งคันจึงสงสัยว่านำไปให้ใครใช้ขณะที่นายอภิสิทธิ์ก็ยืนยันว่าได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับรถยนต์ประจำตำแหน่งครบทุกประเด็นแล้วพร้อมกับขู่ว่าหากนายพร้อมพงษ์ยังไม่หยุดกล่าวหาก็จะฟ้องร้องต่อศาลให้ดำเนินคดีก่อนหน้านี้นายอภิสิทธิ์อ้างว่าไม่เคยใช้รถประจำตำแหน่งในช่วงหาเสียงเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนื่องจากผิดกฎหมายเลือกตั้งที่ห้ามไม่ให้ใช้บุคลากรและทรัพย์สินของรัฐนอกเวลาราชการและในเวลาหาเสียงจึงเปลี่ยนไปใช้รถเบนซ์รุ่น เอส ห้าร้อย ซึ่งเป็นรถที่ยืมมาจากเพื่อนของนายสุเทพเทือกสุบรรณเพื่อความสะดวกในการเดินทางหาเสียง อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่าในวันลงคะแนนเลือกตั้งเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะได้พาภรรยาและบุตรสาวนั่งรถยนต์กันกระสุนยี่ห้อแลนด์โรเวอร์หมายเลขทะเบียนชกเชยออ่าง ห้าเก้าเก้าเก้า ไปใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งที่ สี่ โรงเรียนสวัสดีแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนาซึ่งหากมีผู้ร้องต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็หมิ่นเหม่ต่อการทำผิดกฎหมาย